พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 77 เรื่อง แจ้งข่าวปรินิพพาน และ มัลลปาโมกข์ 8เวลานั้น พวกเจ้ามัลลกษัตริย์ประชุมกันที่สันถาคาร เรื่องการจะปรินิพพานของพระพุทธองค์ พระอานนท์เข้าไปยังสันถาคาร บอกแก่เจ้ามัลลกษัตริย์เมืองกุสินาราว่า บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ท่านทั้งหลาย จงสำคัญการอันควร ในบัดนี้เถิด เจ้ามัลละโอรสสุนิสาและประชาบดี ฟังคำของท่านพระอานนท์แล้ว บังเกิดความเสียพระทัย เปี่ยมด้วยโทมนัส ประคองพระหัตถ์คร่ำครวญรำพันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนักพระองค์ ผู้มีจักษุในโลกอันตรธานเสียเร็วนัก พวกเจ้ามัลลกษัตริย์กรุงกุสินารา รับสั่งกับพวกราชบุรุษว่าพวกท่าน จงเตรียมของหอมดอกไม้เครื่องดนตรีทุกชนิด และผ้า500ผืนให้พร้อม แล้วถือเอาของหอมดอกไม้เสด็จไปยังสาลวัน มีเหล่าราชบริพารถือเครื่องดนตรี พร้อมด้วยผ้าตามเสด็จ เมื่อถึงสาลวัน พวกเจ้ามัลละเสด็จเข้าไปยังสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำสักการะ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยของหอมดอกไม้ การฟ้อนรำ ขับร้องประโคม แล้วรับสั่งให้ดาดเพดานผ้า ตกแต่งโรงพิธีมณฑล อย่างวันนั้นให้ล่วงไปด้วยประการฉนี้ พวกเจ้ามัลละกรุงกุสินารา สักการะบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ล่วงไปถึง6 วัน ครั้นถึงวันที่7พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารามีพระดำริว่าจักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปถวายพระเพลิงทางทิศใต้ของพระนคร สมัยนั้น มัลละปาโมกข์8 องค์ สะสงเกล้าแล้วนุ่งผ้าใหม่ ดำริว่าเราจะยกพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ไม่อาจจะยกขึ้นได้ พวกเจ้ามัลละกุสินาราได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย มัลละปาโมกข์8 องค์นี้ จึงไม่อาจยกสรีระของพระบรมศาสดาขึ้นได้ พระอนุรุทธะกล่าวว่าพวกท่าน มีความประสงค์อย่างหนึ่ง แต่พวกเทวดา มีความประสงค์อีกอย่างหนึ่ง เจ้ามัลละถามว่า พวกเทวดามีความประสงค์เช่นไร พระอนุรุทธะกล่าวว่า พวกท่าน มีความประสงค์จักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปถวายพระเพลิงทางด้านทิศใต้ของพระนคร แต่เทวดา มีความประสงค์ว่าจักเชิญไปทางทิศเหนือเข้าสู่พระนครโดยทวารทิศเหนือ เชิญไปท่ามกลางพระนคร ออกโดยทวารทิศตะวันออก แล้วถวายพระเพลิงพระสรีระของพระบรมศาสดา ที่มกุฏพันธนาเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละทางทิศตะวันออกของพระนคร เจ้ามัลละกล่าวว่า ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิด สมัยนั้นกรุงกุสินารา ดารดาษไปด้วยดอกมณฑารพ พวกเทวดาและพวกเจ้ามัลละกุสินารา กระทำการสักการะบูชาพระสรีระของพระบรมศาสดาด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดอกไม้ของหอม ทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เตรียมการอัญเชิญพระสรีระ ของพระพุทธองค์ไปถวายพระเพลิงยังมกุฏพันธนาเจดีย์ตามความประสงค์ของเหล่าเทวดา นางมัลลิกา ภริยาของพันธุลเสนาบดีทราบว่า เหล่ามัลลปาโมก กำลังจะเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผ่านมาทางเรือนของนาง จึงดำริว่า เราจักบูชาพระพุทธองค์ ด้วยเครื่องประดับ มหาลดาปราสาทคิดดังนี้แล้วนางสั่งให้บริวารทำความสะอาดมหาลดาปราสาทให้ชำระด้วยน้ำหอม และวางเตรียมไว้หน้าประตูเรือน เมื่อปาโมกอัญเชิญพระสรีระของพระบรมศาสดา ผ่านมาถึงประตูเรือน นางมัลลิกากล่าวว่า ขอท่าน จงวางพระสรีระของพระองค์ลงก่อน เราประสงค์จะบูชาพระบรมศาสดาด้วยเครื่องประดับนี้ นางมัลลิกาวางมหาลดาปราสาทนั้น ทาบลงบนพระสรีระของพระพุทธองค์ตั้งแต่พระเศียรจนถึงพระบาท พระสรีระของพระพุทธองค์ซึ่งมีพระชวีดุจทอง เมื่อประดับด้วยมหาลดาปราสาทแล้วรุ่งเรืองยิ่งนัก นางมัลลิกาเห็นดังนั้นแล้ว มีจิตผ่องใส ตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตราบใดที่ข้าพระองค์ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ตราบนั้น สรีระของข้าพระองค์จงเป็นเสมือนหนึ่งสวมใส่เครื่องประดับนี้อยู่เป็นนิจเถิด มัลลปาโมกข์ยกสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเครื่องประดับมหรดาปราสาทออกทางประตูทิศตะวันออก วางพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าลงณมกุฏพันธนาเจดีย์ ทางเบื้องทิศตะวันออกของพระนคร พวกเจ้ามัลละได้ถามพระอานนท์ว่า พวกข้าพระเจ้า จะพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตเช่นไร พระอานนท์กล่าวว่าพวกท่าน พึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตเหมือนอย่างที่ปฏิบัติต่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิฉะนั้น พวกเจ้ามัลละถามว่า ก็เขาปฏิบัติต่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเช่นไร พระอานนท์ตอบว่า เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ ซับด้วยสำลีและห่อด้วยผ้าใหม่ โดยอุบายนี้ ห่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้า500ผืน เชิญพระสรีระลงในรางทอง อันเต็มด้วยน้ำมันหอม ครอบด้วยรางทองอื่น แล้วสร้างจิตกาธาน ด้วยไม้หอมทุกชนิด ถวายเพลิงสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ สร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่ทางสี่แพร่ง เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการฉนี้ พวกท่าน พึงปฏิบัติในพระสรีระของพระตถาคต เหมือนที่ปฏิบัติต่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเช่นกัน พึงสร้างสถูปพระตถาคต ไว้ในหนทางใหญ่สี่แพร่ง ชนเหล่าใด จักบูชาด้วยดอกไม้ของหอม จักทำการอภิวาท หรือจักยังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน พวกเจ้ามัลลกษัตริย์จึงรับสั่งกับพวกราชบุรุษว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงเตรียมสำลีและผ้าไว้ให้พร้อมเถิด พวกเจ้ามัลละได้ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยผ้าใหม่ ซับด้วยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าใหม่ โดยอุบายนี้ ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยผ้า500ผืน แล้วเชิญลงในรางทอง อันเต็มด้วยน้ำมันหอม ครอบด้วยรางทองอื่น สร้างจิตกาธาน ด้วยไม้หอมทุกชนิด แล้วจึงอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นสู่จิตกาธาน